วัสดีค่ะ สาวกาฬสินธุ์มาทักทายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศประเทศสวิตเซอร์แลนด์เบิ่งเอาพี่น้องมืดอึมครึม มืดอึมครึมหาแดดบ่มีแล้วพี่น้องเข้าฤดูกาลที่ว่าเฮ็ดให้คนเหงาคนคิดฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาอากาศ มืดอึมครึมสาวกาฬสินธุ์ก็นั่งอยู่แต่ในห้องครัวหม่องนี้ล่ะหม่องเก่าเวลาเดิม <laughs> ทักทายพี่น้อง ทุกๆคนเนาะที่ว่าเป็น FC ก็ขอบคุณหลายๆ มาทักทายบ่ได้ลงคลิป ก็เลยเฮ็ดคลิปมาทักทายเป็นไดพี่น้องเอ้ยสบายดีกันสุผู้สุคนบ่น้อพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลาย <laughs> หมู่พวก YouTube ทั้งหลายช่วงนี้สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ได้ไปหาปานใดก็ไปคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> มีเวลาก็ไปหาช่วงนี้ก็เป็นหวัดหัวกระเซ้าก็เลยบ่คันได้ไปหาผู้ใดปานใด อากาศก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อึมครึม <laughs> บ่มีคลิปลงก็เลยมาเฮ็ดนั่งทักทายพี่น้องหวังว่าพี่น้องอัน FC สุผู้สุคนคือสิสบายดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ เป็นหวัดเป็นซุคนพะนะเขาเจ้าว่าแหมอันช่วงนี้ฤดูกาลนี้แหมก็บ่แม่นซุคนดอกว่าคนเป็นหลายว่าซั่นน้องเขาว่าน้องคนไทยคนหนึ่งเขาโทรมาถาม โทรมาเอิ้นไปเฮ็ดงานล่ะพี่อันพี่อันมาเฮ็ดงานบ่ซั่นโอ้ยเอื้อยเป็นหวัดเอื้อยไข้หวัดอาทิตย์หนึ่งอีหลาซั่นดอกโอ้ยว่าซั่นอันคนเป็นหลายหลายเด้พี่ซั่นว่าเป็นหลายอยู่ว่าซั่นคนเป็นหวัดว่าอาการก็แฮงอยู่เด้พี่น้องเจ็บคอไอแล้วก็ปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวพุ่นเด้เป็นมื้อแรกหนาวๆสั่นๆพุ่นเด้หนาวขึ้นหนาวจากข้างในออกข้างนอกสั่นหนาวสั่นบัดนี้ยามคืนก็นอน นอนบ่ได้บัดนอนมันร้อน นอนกลิ้งไปกลิ้งมาจนได้เอาผ้าซุบน้ำเย็นแหมไปนอนกอดแหมร้อนบ่ได้เอาผ้าไปตุ๊บๆๆหม้องหั้นหม้องนี้ <laughs> ว่าซั่นบ่ได้นอนเบิดคืนคืนแรกสองคืนเป็นจั่งว่าโอ้ซั่นดอกคือคักแท้ซั่นดอกมันก็พอดีก็กินยาไปนำยาแก้ไอไปนำยาแก้ไข้หวัดไปนำก็ดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องปกติแล้วล่ะ 90% แต่ว่ายังมีเสียงแหบยังมีหวัดจักหน่อยบ่ได้ทักทายพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดคลิปทักทายเนาะพี่น้อง FC พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลาย รักษาสุขภาพกันเด้อจ้าเด้อเข้าฤดูกาลหน้าเปลี่ยนฤดูเนาะฤดูกาลเปลี่ยนฤดูสิเข้าหน้าหนาวเฮ็ดให้คนเป็นไข้หวัดเป็นอักไข้เป็นจาม อันนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเฮ็ดคลิปมาทักทายพอมีคลิปลง <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาบ่มีคลิปลงก็เลยเฮ็ดคลิปนั่งเว้านี่ล่ะทักทายพี่น้องว่าสบายดีกันบ่ <laughs> ผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็เฮ็ดลงส่ำนี้ล่ะพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบายหามีเวลาเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปมาลงอีกจ้าขอบคุณค่ะ